ขอบพระคุณท่านผู้ว่าครับ ท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ กระผมดรอิสระอินยาจากกุชินารายกาฬสินธุ์ครับ ผมขออนุญาตนำเสนอ report ที่ผมได้รับมอบหมายให้ไป study มา นั่นก็คือเรื่องปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำ ซึ่งจากการที่ไปศึกษามาโดยเฉพาะยิ่งรายงานของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งได้จัดทำทุกปี นำเสนอต่อสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็เผยแพร่สู่สาธารณะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปโหลดอ่านได้ครับ ผมติดตามศึกษามา ตั้งแต่ปี ห้าสิบ จนตราบจนปัจจุบัน หกสิบห้า ที่น่าตกใจสำหรับกาฬสินธุ์ก็คือต้องสรุปว่า เมื่อมีการจัดลำดับความยากจนและความเหลื่อมล้ำ เพราะว่าความยากจนในโลกยุคสมัยใหม่ ไม่ได้จำกัดอยู่นิยามอยู่แค่ คำว่ายากจนเงินทอง ความมีรายได้น้อยเท่านั้น แต่นิยามจากองค์การสหประชาชาติกำหนดความยากจนในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการขาดโอกาสทางการศึกษา การขาดที่ดินทำกิน การขาดโอกาสในการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆของรัฐ การขาดโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร หรือแม้แต่การ เกิดสภาวะพึ่งพาการอยู่ในชุมชนหรือสังคมที่มีผู้มีอิทธิพล ที่ครอบงำประชาชนคนอื่น การไม่มีส่วนร่วมในทางการเมือง ดัชนีเหล่านี้มีอีกหลายตัวครับที่ผมรายงานในเอกสารที่มอบให้ทุกท่าน เมื่อนำเป็นดัชนีมาประมวลเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ค่าสรุปออกมาจัดลำดับเขาเรียกว่าความยากจนซ้ำซ้อนครับท่าน รายงานของสภาพัฒน์ ตลอดระยะ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาซึ่งผมสรุปออกมาเนี่ย น่าตกใจคือจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราติดลำดับ หนึ่งในห้าจากท้ายทุกปี ติดทุกปีครับ ถ้าดูที่แผนที่ตารางเปรียบเทียบตั้งแต่ปี สี่สิบ มาจนกระทั่งปี หกสิบห้าเนี่ยก็จะเห็นว่า เราย่ำอยู่ที่เก่ามาตลอด มีคนอื่นๆแข่งกับเรานะครับศรีสะเกษก็เคยอยู่ในระดับท้ายๆของเราแต่หลังๆเขาหายไปแล้วเขาหลุดไปละ อยู่ท้ายๆก็มีสามที่ก็คือแม่ฮ่องสอนนราธิวาสแล้วก็กาฬสินธุ์ แต่แม่ฮ่องสอนนี่ต้องยอมรับนะ จี เอช พี ดัชนีความสุขมวลรวมเนี่ยแม่ฮ่องสอนคืออันดับหนึ่งของประเทศไทย นราธิวาสก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่แค่จำกัดอยู่แค่ดัชนีความยากจนแต่เขามีปัญหาความขัดแย้งภายใน ทำให้ลำดับเขาน้อยทั้งที่จริงๆแล้วเขาไม่น่าจะอยู่ในลำดับท้ายๆ แต่กาฬสินธุ์เรานี่ไม่มีปัญหาทาง ภัยธรรมชาติไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่เราก่อกลุ่มสามท้ายจากท้ายมาตลอดเนี่ย ผมคิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องวิเคราะห์วิจารณ์ ตกผลึกเรื่องนี้ลงมือทำอะไรกันจริงๆจังๆแล้วไหม จริงอยู่ว่าเราอยู่ที่นี่เราอยู่ที่บ้านเราเนี่ยมันดินดำน้ำชุ่ม บ้านเรามันอากาศดีเราไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนอะไร แต่ต้องยอมรับนะครับทุกท่าน ว่า ดัชนีความยากจนมวลรวมนี้ใช้จากผลิตจากมาจากเป็นดัชนีชี้วัดจากองค์การสหประชาชาติซึ่งวัดคุณภาพชีวิตของพลโลกประชาชนโลกทุกคนนะครับ นี่คือดัชนีสากล ถ้าเราได้ลำดับท้ายๆของประเทศไทย รวมทั้งตัวประเทศไทยก็คงไม่ได้ลำดับสูงนักหรอกของระดับโลก ตัวนี้เท่ากับชี้ว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่คุณภาพชีวิตของเราเมื่อเทียบกับคนอื่นๆในโลกใบนี้ เราอยู่ที่ไหนสิ่งที่เราควรจะเป็นคืออยู่ที่ไหนในเมื่อบ้านเมืองเรามันอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ แล้วเราทำกันมายังไง เราบริหารบ้านเมืองกันมายังไงเราปกครองบ้านเมืองกันมายังไงยี่สิบปีซัดซะได้เกือบที่โหล แผ่นดินที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ยปกครองกันมายังไง ผมคิดว่านี่คือ สิ่งที่เราจะต้องวิตกวิจารณ์จะต้องมาวิเคราะห์กันจริงจังๆแล้วลงไปมือไปแก้ไหม ลงมือแก้ไหม นะครับผมคิดว่ามันเรื่องร้ายแรงครับ